มาตามดูมดดำกับต้นทุเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ป้าออก็มาดูต้นทุเรียนนะคะ ก็เห็นมดดำค่ะ มันไต่ตามต้นทุเรียนป้าออก็ตามไปดูนะคะว่ามดดำเขาทำอะไร ว่ามดดำมันทำอะไรนะคะป้าออก็จับตาดูนะคะ ว่ามดดำเขาทำงานอะไร ที่เดินไปเดินมาเนี่ยเขาเดินทำอะไร แต่เมื่อป้าออตามดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็พบค่ะว่ามดดำเนี่ยเขาช่วยเป็นภารโรง นะคะ เป็นภารโรงอย่างไรคะ ก็ตามต้นทุเรียนนะคะ มันจะมีพวกคล้ายๆกับเชื้อรานะคะ หรือเพลี้ยประมาณนั้นนะคะ เขาก็จิกเขาก็ไต่เขาก็กำจัดนะคะ เขาก็กำจัดนะคะ ไอ้ที่มันเป็นขาวๆตามกิ่งนะคะ เขาก็กำจัดคือเหมือนกับว่าเลียไปเรื่อยๆอะค่ะ ดูดไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะคะ ค่ะป้าออก็ตามดูนะคะเจอตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็เขาดูว่าอะไรที่มันขาวๆมันคล้ายๆกับเชื้อราหรือตัวเล็กๆค่ะ ที่มันเกาะตามกิ่งตามลำต้นนะคะ เล็กๆอะค่ะ เขาก็เล็มไปนะคะ นั่นก็เท่ากับว่า ไอตัวมดดำนี่แหละค่ะ ก็อยู่ในระบบนิเวศตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวระบบนิเวศ เพราะว่าระบบนิเวศนั้นต้องพึ่งพากันซึ่งกันและกันนะคะ ต้นทุเรียนนะคะ เราพึ่งพาต้นทุเรียนค่ะ เพื่อที่ต้องการให้ออกผล ส่วน เชื้อราหรือเพลี้ย เขาก็พึ่งพาต้นทุเรียนเพื่อที่จะให้ชีวิตเขาอยู่รอดเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นตัวนี้ไหมคะค่ะเนี่ยขาวๆค่ะเห็นไหมคะเขาก็ช่วยเกลี่ยช่วยเลียช่วยเอาออกให้เอาออกไป ซึ่งมันเป็นอาหารของเขานั่นแหละ แต่มันช่วยกำจัดจากต้นทุเรียนของเราให้หมดไปนะคะ นี่คือระบบนิเวศ ซึ่งจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ พึ่งพาซึ่งกันและกัน มดที่เขาอยู่ตามต้นนะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าร้ายเขาช่วยเรานะคะ ในการกำจัด พวกที่ตัวเล็กกว่ามดนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของเขา หรือแม้แต่พวกผึ้งพวกอะไรนะคะ เขาก็อยู่ตามต้นไม้ตอมดอกไม้ไป เขาก็ช่วยผสมเกสรนะคะ เพราะฉะนั้นในโลกนี้ต่างก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ถ้าเรามองให้ละเอียดมองให้ลึกซึ้งนะคะ ทุกอย่างต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน จึงจะอยู่ได้นะคะ อะไรที่เราไม่ต้องการตัวหนึ่งก็ช่วยกำจัดออกไป อีกตัวหนึ่งก็ช่วยเสริมก็เป็นประมาณนี้นะคะค่ะ คลิปนี้ป้าออก็นำมาเพลินๆนะคะ เพื่อนๆป้าออไม่เคยบอกว่าช่วยกดนะคะติดตามเลยวันนี้ถ้าชอบคลิปป้าออนะคะ ก็กดติดตามได้นะคะ ก็กดติดตามได้ขอขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับป้าออนะคะ วันนี้ป้าออพาเพื่อนๆมาชมมดดำกับต้นทุเรียน และก็ขอจบสวัสดีแค่นี้นะคะ สวัสดี